ลุงโทนี่คนดีสีแก่ชาติ สุดสะอาดสกปรกไม่อาบน้ำ แล้วแต่เวรแต่กรรมที่ลุงงอก ผมหัวงอกไม่ได้ย้อมงอกธรรมชาติ และท่านเสียไปตายเมื่อวานก่อน ไม่มีใครมาร่วมเลยสักนิด แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่โศกเศร้าอะไรนะครับ กับคุณลุงโทนี่ที่เสียไปนะครับ ซึ่งบรรยากาศงานก็ มันค่อนข้างที่จะ โศกเศร้าอะไรนิดๆนึงนะครับ ทีนี้ก็ผมเนี่ย ตั้งใจนะครับที่จะมากินร้านแก แล้วก็ ร้านแกก็ปิดนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้เปิดนะครับ แล้วก็ดูดิบรรยากาศร้านนะครับ จากที่คนเขามารอกินข้าวกินอะไรก็ สรุปไม่ได้ขายนะครับ แล้วทีนี้ก็เลย เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในงานนะครับ ที่ลุงแก เกิดอะไรขึ้นกับคุณลุง เกิด อาเพศหรือความ ดี หรือความดีใจของคนไทยที่มีวันนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปสัมภาษณ์ งานสัมภาษณ์คนที่มาร่วมงานครับไป
ทำใจไม่ได้พี่
แล้วดีใจหรือเสียใจที่แกตาย
เสียใจครับเพราะไม่ได้ตังค์ครับ
<laughs> เสียใจเพราะไม่ได้ตังค์
ทางร้านเสียงเดียวกันกว่าไม่ได้ตังค์
คือพี่เนี่ยขายหมูหัน
ใช่ขายหมูหันอยู่หน้าร้านแกแล้ว
แล้วแกผัดว่าจะจ่ายอีกวันหนึ่ง
ใช่เมื่อวานพี่จะไปเก็บตังค์แล้วแกบอกว่าเขาเก็บพรุ่งนี้เช้า แล้วแกมาตายก่อนแล้วพี่จะเก็บกับใครอ่ะ
โอ้โหจบแล้วผมก็รับช่วงร้านต่อผมก็ไม่รู้ด้วยดิ
ก็ดูมาเสื้อแดง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เนาะก็
ตาย
เนาะให้อภัยแกไปแล้วกัน นะพี่นะ
ใช่ก็ต้องอย่างนั้นแหละเพราะแกตายไปแล้ว
มีใครมีลุงโทนี่เป็นหนี้ใครไหม มีไหมพี่
300
เอาไหนพี่มาดูดิ
แกยืมไปเมื่อวาน
ลุงโทนี่เป็นหนี้พี่อีก
ใช่300ยังไม่ได้ตายเลย
300แกยืมมาทำอะไรพี่
ใช่ กินน้ำต้ม
ซื้อน้ำท่อมแล้วมันยังไม่ใช้
ยังไม่ได้ใช้นะบาท
ผัดไปว่าจะใช้วันนี้แต่ตายก่อน
ใช่ ตายก่อน
โอ้ย300
300
ตายพี่นะ
เงินหายาก
โอเคพี่
น้ำต้มตาย
ร้านนี้สดๆนะครับสดๆนะครับคนที่เป็นหนี้ก็เสียแกเสียแล้วเนาะ แล้วก็แกไปเป็นหนี้ใครก็อโหสิยกให้แกไปแล้วกันเพราะว่า แกจะไปใช้ยังไงล่ะแกตายแล้วอะ เนาะ โอ้น่าเศร้าอ่ะบรรยากาศ